YouTube คนบ้านนอก
นี่นะครับผมทุกคนครับยามแรงๆนะครับผม สี่โมงห้าโมงเย็นนะครับ เจ้านาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผมลองมาต่อนกอีลุ่มดูนะครับผมนี่ขึ้นฟ้าขึ้นผลแล้วนะครับ ลำโพงของเรานะครับผมกับโทรศัพท์จะเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เอา ใบตองกล้วยนะครับผมปิดไว้อย่างนี้นะครับผมนี่ครับนกของเรานะครับหุ่นของเรา นี่ก็คืนนะครับผมนี่ครับ บ่วงของเรานะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวก็วางงาไปตรงนู้นนะครับผมตรงรักนั้นนะครับผม กันนกไม่เข้านะครับผมกันมันอ้อมนะครับเพื่อนครับ นี่ก็เป็นแนวทางให้นะครับผมเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวก็มาดูผลงานนะครับผมนี่ผลมานู้นแล้วนะครับผมไม่รู้ว่า จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะลองติดตามรับชมดูนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมลองมาดูผลงานเดี๋ยวผมก็เปิดเสียงแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปอยู่ไอ้ต้นไม้ตรงนู้นนะครับผม ถ้าเห็นผลงานยังไงก็เดี๋ยวเอากล้องซูมเอานะครับเพื่อนครับ โอเคครับผมนะฮะ นี่ครับผม มันมันนะครับผม เสร็จแล้วครับผม นี่ครับ เรียบร้อย นี่ครับมันมันนี่ครับผมหุ่นของเรานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะก็จะทำการปล่อยก่อนเนอะพี่น้องเนอะ ลืมมาขากล้องมาบ่ได้ตั้งกล้องเลยวันนี้นะครับผมฝนก็จะตกซะด้วยนะครับผมรีบนะครับ เดี๋ยวทำการ ปล่อยแกก่อนนะครับผม เพื่อว่าวันข้างหน้ามาก็จะได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันอีกนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนอะพี่น้องเนอะ มันๆครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube คนบ้านนอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ